ครับผมอ่ะต่อเนื่องกันเลยครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าณตอนนี้เองเนี่ยสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มดีขึ้นความต้องการแรงงานต่างๆเนี่ยก็มีมากขึ้นเช่นเดียวกันครับทางด้านของกระทรวงแรงงานเขาเดินหน้านะครับในเรื่องของการเชื่อมโยงข้อมูลตำแหน่งงานของทางภาครัฐภาคเอกชน ผ่านแพลตฟอร์มไทยมีงานทำครับ โดยตอนนี้เองครับนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับมีการเปิดเผยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้กระทรวงแรงงานมีเป้าหมายขับเคลื่อนงานบริการระบบช่วยเหลือผู้ว่างงานให้กลับเข้าสู่ตลาดแรงงานครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่ว่างงานสามารถ ใช้บริการหางานอย่างสะดวกสบายและสามารถรับความช่วยเหลือผ่านระบบออนไลน์ซึ่งจะประหยัดเวลาลดภาระของประชาชนนะครับในระบบบริการจะครอบคลุมตั้งแต่การแจ้งงานว่างนะครับการขอรับสิทธิ์ต่างๆจากการว่างงานการฝึกอบรมการจัดหางานการจับคู่ผู้ว่าจ้างและแรงงานทั้งหมดได้นะครับเชื่อมโยงข้อมูลบนแพลตฟอร์มไทยมีงานทำและระบบบริการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ทางด้านของอธิบดีกรมการจัดหางานนะคะ เปิดเผยว่าได้มีการพัฒนาแพลตฟอร์มไทยมีงานทำเนี่ยให้บริการกับคนหางานที่กำลังมองหางานที่เหมาะสมกับตนเอง โดยรวบรวมตำแหน่งงานจากทางภาครัฐ ภาคเอกชน และตำแหน่งงานจากบริษัทจัดหางานชั้นนำไว้อย่างหลากหลายตำแหน่งค่ะ ด้วยระบบนะคะจะจับคู่ตำแหน่งตามงานตามความรู้แล้วก็ความสามารถ รวมไปถึงทักษะที่มีอยู่ อีกทั้งนะคะยังให้บริการสำหรับนายจ้าง สถานประกอบการ ที่ต้องการประกาศรับสมัครงาน โดยไม่ต้องเสียค่าบริการค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการรวบรวมหลักสูตรฝึกอบรม ระยะสั้นและก็ระยะยาวนะคะของหน่วยงานต่างๆ ไว้ให้บริการด้วย ประชาชนนะคะที่ต้องการอยากมีงานทำสามารถที่จะใช้บริการผ่านระบบออนไลน์ บนแพลตฟอร์มไทยมีงานทำซึ่งให้บริการรูปแบบแอปพลิเคชัน หรือว่าจะเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้นะคะไทยมีงานทำ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
อ่ะครับผมหยิบโทรศัพท์มือถือมานะครับเข้าที่ Play Store นะครับหรือทางด้านของอ่า
ค่ะ
iPhone นะฮะก็เข้าไปแล้วก็ไปโหลดมานะ search เลยนะครับภาษาไทยว่าไทยมีงานทำนะฮะ
ค่ะ ไทยมีงานทำค่ะ
ขึ้นมาเลยครับแอปพลิเคชันท่านโหลดมาไว้ในเครื่องนะ
อืม
ใครที่กำลังว่างงานอยู่อะไรอยู่เขาจะให้ท่านเนี่ยกรอกข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็ดูตำแหน่งงานว่างได้ในพื้นที่ใกล้เคียงนะฮะแล้วก็สมัครอะไรไว้มีการ matching กันด้วยนะครับระหว่างงานที่ท่านต้องการนะฮะกับนายจ้างมีการ
ค่ะ ค่ะ อืม
match แล้วท่านก็ดูครับว่าเอ้ยอันนี้ท่านสนใจหรือไม่สนใจคลิกต่อเนื่องไปเลยนะครับหรือว่า ถ้าใครที่เรียกว่าไม่ทันเทคโนโลยี low เทคโนโลยีหน่อยนะฮะท่านเดินเข้าไปที่สำนักงานจัดหางานในแต่ละจังห่วัดได้เลยนะครับเดี๋ยวท่านเจ้าหน้าที่เนี่ยจะอำนวยความสะดวกเพราะเขามีข้อมูลฐานข้อมูลอยู่แล้วในเรื่องของตำแหน่งงานที่ว่างอยู่นะฮะว่ามีที่ไหนอะไรอย่างไรกันบ้าง
ค่ะ ใช ค่ะ